สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจอุปกรณ์กระบอกไล่นกไล่สัตว์ลั่นทุ่งครับ วันนี้พบกันยามเย็น 18 นาฬิกามาพร้อมกับลั่นทุ่ง ขนาด 2.5 นิ้ว ความยาว 95 เซนติเมตรนะครับ ความยาวรวมหัวจุดนะครับ หนักอยู่ที่กิโลกว่าๆนะกระบอกเนี้ย 2.5 นิ้ว ปลายเปิดนะ หลายท่านสงสัยว่า เอ๊ะทำไมมันมีอะไรไหมข้างใน ไม่มีอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ PVC ปลายเปิด ไม่ใช่สิ่งเทียมอาวุธปืนกลับกันกับ ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะ อาจจะเป็นปืนแอลกอฮอล์หรืออะไรที่มันเป็น มันมีไอ้ที่มันใช้ลูกหินลูกแก้วอะ่ะ อันนั้นน่ะนะครับ จะผิดเข้าข่ายสิ่งเทียมอาวุธปืนนะ อันนี้ไม่มีลูกกระสุนนะหลายๆท่านสงสัยว่ามีไหม ไม่มีลูกกระสุน อุปกรณ์ทำให้เกิดเสียงนะครับ ไม่สามารถทำอันตรายอะไรได้นะครับ มันใช้ทดแทนประทัดลูกบอลระเบิดปิงปองในการไล่นก ในไร่ในนาในสวน เน้นในไร่ในนาในสวน สถานที่ห่างไกลชุมชนหมู่บ้าน บ่อกุ้งบ่อปลา ไม่ควรใช้ในชุมชนหมู่บ้านนะครับ เป็นเพจที่หลายท่านถามมานะครับ ว่าในชุมชนหมู่บ้าน ใช้ได้ไหม ตอบไปเลยนะครับว่า ถ้ามันจะไปสร้างปัญหาให้กับเพื่อนบ้าน สร้างปัญหาให้กับตัวท่าน ผมไม่แนะนำนะครับ ใช้สถานที่ห่างไกลชุมชนหมู่บ้านนะครับ การใช้งานหัวจุดนะครับเนี่ย หัวจุดตัวกระบอก แอลกอฮอล์คือแอลกอฮอล์100%นะครับ มีขายตามร้านจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ขวดละ 30ถึง50 บาทนะครับ ขนาด 2 นิ้วราคา 450 บาท รวมค่าจัดส่งแล้ว หลายท่านถามมา ขนาด 2.5 นิ้ว ราคา 500 บาท รวมค่าจัดส่งแล้วนะครับ ถามมา อย่าพิมพ์ชื่อที่อยู่ หรือเบอร์โทรใต้โพสต์นี้นะ ไม่ควรทำไม่ว่าจะซื้อของอะไร เป็นโอกาสที่จะให้มิจฉาชีพเนี่ย สามารถที่จะหลอกลวงท่านได้ ผมไม่แนะนำนะ อย่าทำนะครับ อย่าพิมพ์ชื่อที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เด็ดขาด ถ้าจะติดต่อ inbox เพจหรือ add ไลน์ผมมีไลน์ใหม่ของเพจก็คือแอดลั่นทุ่งลั่นทุ่งเป็นภาษาอังกฤษ LANTHUNG แอดลั่นทุ่ง ส่วนไลน์ตัวเก่านะครับ มันเต็ม ช่วงเนี้ยมันจะ add ยากมากนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ ท่านก็ add ไลน์ผมมานะครับ เพจทำมา 3 ปีแล้ว หลายท่านที่ติดตามเพจเพิ่งติดตามก็ขอบคุณนะครับ วิธีการใช้งานนี่ครับ ฉีดพ่นแอลกอฮอล์อยู่ที่ระหว่าง 5 ถึง 20 ครั้ง ความดังขึ้นอยู่กับจำนวนการฉีดพ่นนะครับ เน้นย้ำนะ ให้ใช้ในไร่ในนาในสวน สถานที่ห่างไกลชุมชนหมู่บ้าน ไม่ควรใช้ในชุมชนหมู่บ้านนะครับ ดูนกครับ ห่างจากผมไป ตรงนั้นประมาณ 200 เมตร รู้ได้ไงว่า 200 เมตร เพราะว่าสายสูบน้ำนะสายส่งน้ำเนี่ย มันระยะนั้นนะครับ เดี๋ยว ลองอีก ขนาดนี้ดังมากนะ สถานที่ในชุมชนหมู่บ้านไม่ควรใช้นะ ขนาด 2.5 นิ้วอะนะครับ มันต้องการพื้นที่กว้างๆอะมันดังดังจริงแต่มันก็แลกมาด้วยความหนักอะนะครับ เห็นไหมครับ ไปแล้ว ดังนะ แล้วก็มันประหยัดด้วย ประหยัดนะครับ หัวจุดหลายท่านว่ามีถ่านไหมไม่มีถ่านนะครับ หัวจุดไม่มีถ่านนะ ใช้ได้ยาวๆ แล้วผมให้ไปสองหัวทั้งกระบอกขนาด2นิ้ว แล้ว 2.5 นิ้ว ขวดสเปรย์ก็ให้ไปด้วย ขวดสเปรย์ให้ไปนะ ราคารวมค่าจัดส่งแล้วนะครับ ไม่มีบวกเพิ่ม ขอบคุณ FC หลายๆท่านที่เป็นลูกค้าเก่านะ ก็ยังติดตามแล้วก็ยังสั่งสินค้าอยู่เรื่อยๆ ขอบคุณนะครับ เป็นยังไงครับ เนี่ย ตัวผมเองผมไม่ค่อยใช้นะ ขนาด2นิ้ว 2.5 นิ้วเนี่ยหูผมวิ่งเลย ผมแนะนำให้หาอะไรอุดหูนะเอียปงเอียปลั๊กเตรียมไว้นะครับ ตัวผมเองนะผมใช้ขนาด2นิ้ว เสียงมันดังนะครับ มันดังกว่าในคลิปที่ท่านดูนะ แต่ท่านบอกดังเหมือนตดหมาในคลิป เอาไปใช้ก่อนนะครับ เอาไปใช้ก่อน ก่อนจะว่าคนอื่นนะครับ ใช้ก่อน ลูกค้าผมไม่เคยว่าผมเลยนะ เอาไปใช้อะหลายท่านเพิ่งมาดูคลิปเพิ่งมาติดตามเพจนะครับ บูรี่บอกว่าดังเหมือนตดหมา โทรศัพท์แต่ละรุ่นน่ะ ลูกค้าส่งคลิปมาให้ผม มันดังไม่เหมือนกันนะครับ เนี่ย ผมถ่ายด้วยโทรศัพท์ iPhone 15 นะครับ เนี่ยเสียงที่ท่านได้ยินอยู่ตอนเนี้ย ไม่ได้อวดรวยอะไรนะ แต่คือบอกนะครับ เนี่ยนะครับ อย่าบูลลี่กันนะครับ ว่าผมแล้วใช้ของผมหรือยัง ของไม่ดังส่งไม่จริงนะครับ ส่งจริง1,000,000%นะครับ รีวิวมากที่สุด ในประเทศ นะครับ อย่าเพิ่งซื้อของผม ดูคลิปนี้แล้ว ย้อนไปดู ขุดเพจผมก่อน ย้อนไปดูไทม์ไลน์ นะครับ ไปดูว่ามันมีตัวตนจริงไหม แล้วอีกอย่าง นะครับ เพจผม inbox นะครับ ผมให้ inbox มาเพื่อสอบถามรายละเอียดสินค้า การสั่งซื้อสินค้าผมให้ add ไลน์ นะครับ มันจะมีไลน์เก่าก็คือสายัน16072525แต่ตอนนี้มันเหมือนมันจะเต็ม มันเป็นไลน์ส่วนตัวของผม แต่ตอนนี้มันมี ไลน์ Official ของร้านก็คือ แอดลั่นทุ่งนะครับ ตัวนี้มันจะสะดวกกว่า ถ้าท่านจะ ติดต่อสอบถามผมแนะนำนะครับ เดี๋ยวผมจะมีทิ้งไว้ใต้โพสต์ตรงนี้ด้วยนะครับว่า ไลน์เนี่ย มัน add มายังไงนะครับ ยิงตรงมาเลย Official Line ของเพจนะครับ ส่วน Inbox ก็ถามมาได้ นะครับ ก็อย่าพิมพ์ชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรใต้โพสต์นะ ห้ามเด็ดขาด ช่องว่างให้มิจฉาชีพหลอกลวงท่าน นะครับ แล้วก็ขอบคุณหลายท่านที่ชมมาบอกว่าเป็นเพจที่จริงใจนะ ก็บอกว่า บางคนถ้าอยากขายสินค้าเขาไม่มาถามหรอกว่านำไปใช้งานสถานที่แบบไหน ผมถามนะ ผมถาม ผมไม่อยากให้อุปกรณ์ผมไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่น อยากให้ มันช่วยท่าน นะครับ มันช่วยท่านในการ ลดปัญหานะครับ สร้างความปลอดภัยในการไล่นกไล่สัตว์ในไร่ในนาในสวนบ่อกุ้งบ่อปลา นะครับ เนี่ย ใช้งานไปเลยยาวๆ ขอบคุณลูกค้าเก่าด้วยแล้วกันนะครับ ที่ สั่งซื้อสินค้ามานะครับ อยู่ด้วยกันมาจะ3 ปีแล้ว นะครับอะไหล่หัวจุด หลายท่านสอบถามมามีขายไหม ผมขายเฉพาะให้ลูกค้าที่ซื้อกระบอกไปเท่านั้น นะครับ หลายท่าน อยากได้หัวจุด รุ่นเก่า หัวจุดก็ยังมีนะครับ หลายท่านยังใช้กระบอกรุ่นเก่าอยู่จะ3 ปีแล้ว ก็ยังมีหัวจุดนะ เฉพาะลูกค้าเท่านั้น นะครับ องค์ประกอบที่จะทำให้มันดังมันมีหลายอย่างนะครับ หลายท่าน พยายามที่จะจับจุดว่ามันดังยังไง กระบอกมีผล การออกแบบมีผล หัวจุดมีผล มีหลายปัจจัย ผมบอกได้เท่านี้แหละครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ อุปกรณ์กระบอกไล่นกไล่สัตว์ลั่นทุ่งครับ